ก็มาเจอ หญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ เขาจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ฮะ บางคนเรียกรังนกกระจอก เห็นไหมครับ ถ้าเขาขึ้นเต็มไปเยอะๆเลยฮะเป็นดงใหญ่ๆเลยเขาจะสวยมาก เขาจะสวยฮะเนี่ยตุ่มๆเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ถ้าบานก็อย่างเงี้ย แล้วเป็นขนเบาๆฮะนี่ฮะขออนุญาตจับหน่อย นะครับคือขนมีขน เห็นไหมเขาจะมีขนอยู่ นี่ เหี่ยวแล้วเขาจะมีเม็ดอยู่ในในนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีเม็ดแล้วก็ร่วงก็ออกมันก็จะตกอยู่แถวนี้แล้วมันก็งอกขึ้นมามันก็จะเป็นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนี่ฮะเม็ดก็จะสีดำๆนะครับ นะครับ ข้างล่างก็เป็น ดอกบานไม่โรยป่านะครับขึ้นเป็นดงนะฮะสวยเลยครับเยอะเลยฮะ สวัสดีครับ